ครับวันนี้เรามารีวิวเคสนะครับเป็นรอยขนคุดกับรอยแดงที่หลังนะครับนะเราก็จะใช้เลเซอร์สองตัวคือ วีบีม กับ Gentle แยก นะครับอันนี้นะครับ วีบีม นะครับเราจะมารักษารอยแดงนะครับ ไม่เจ็บครับเป็นเลเซอร์ที่ไม่เจ็บเจ็บไหม สบายมาก โอ้แต่ครั้งนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ โอเคเลย เลเซอร์ตัวที่สองนะครับเราก็จะใช้ Gentle แยก ในค่าพลังงานที่เอามารักษาเรื่องของรอยขนคุดรอยแดงที่หลังนะครับ สองตัวนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ที่ดีมากต้อง combine กัน
สวัสดีค่ะคุณทรายวันนี้คุณทรายมาทำอะไรที่คลินิกเราคะ
วันนี้นะคะเรามาทำเลเซอร์ วีบี ที่หลังนะคะกับคุณหมอวิสิตค่ะ
แล้วทำไปกี่ครั้งแล้วคะ
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบครั้งแล้วค่ะ ผลก็ออกมาดีมากเลยรอยเก่าๆที่ทำไปก็
ค่ะ
หายเกือบจะหมดแล้ว ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกมาทำที่ เอสวีเจ คลินิกคะ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาทำที่เนี่ยเราอะหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเลเซอร์มาเยอะมากแล้วเราก็เห็นข่าวว่าแบบมันจะมีพวกแบบบางคนเขาไปทำก็จะเป็นรอยไหม้รอยอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณหมอเราไปเจอว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับ เลเซอร์โดยเฉพาะแล้วเราค่อนข้างจะไว้ใจ คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากกว่าก็เลยมาทำที่นี่ แล้วผลก็ออกมาดีคุณหมอก็น่ารักมากมากๆเลยพนักงานก็คือใส่ใจมากแล้วก็ไม่เคยขายของแบบมันไม่น่าอึดอัดเหมือนที่คลินิกอื่น
โอ้ ต้องขอบคุณคุณทรายมากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ เอสวีเจ ได้ดูแลนะคะค่ะ
ค่ะ